ทุกคนเคยคิดเหมือนเราไหมคะ ตอนมาเรียนที่นี่แรกๆ ผุดคิดคำถามขึ้นมาถามกับตัวเองว่า เรามาเรียนที่นี่ทำไม เราพาตัวเองมาอยู่ในที่ที่โคตรจะเงียบเหงาขนาดนี้ได้ยังไง พออยู่มาจนถึงวันหนึ่ง กลับทำให้เรารู้ว่าที่ที่เงียบสงบสงัดแห่งนี้ มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายกว่าที่เราคิด ใช้ชีวิตแบบ slow life ไม่รีบร้อน ไม่วุ่นวาย ไม่มีรถติด ได้ทำอะไรตามใจตัวเอง ได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง และก็ได้รักตัวเองมากขึ้น เสน่ห์ของความเงียบสงบสงัดแห่งนี้ ทำให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง และรู้จักตัวตนของตัวเองมากขึ้น ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ อากาศที่บริสุทธิ์ ได้พบเจอกับผู้คนที่จิตใจดี น่ารัก เป็นกันเอง เป็นเมืองเล็กๆที่เงียบสงบที่สามารถทำให้เรามีความสุขได้ แต่ของแบบนี้พูดไปก็ไม่เท่าได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง ถ้ามีโอกาสอย่าลืมลองมาเที่ยวพะเยาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ